ลื่นมากเลยครับทุกคนเลื่อนเลยครับ
เขื่อนยังไม่เปิด วันนี้ผมตั้งใจมากครับทุกคน เพื่อให้ทุกคนได้ดูและสัมผัสถึงอากาศดี ที่แสนเยือกเย็นยามเช้ามืดไปด้วยกัน ตื่นตอนตีสามครึ่งออกเดินทางจากกรุงเทพมานครนายก ถึงตอนตีห้าครึ่งครับ สรุปเขื่อนยังไม่เปิดครับทุกคน เดินสูดอากาศอันแสนบริสุทธิ์ยามเช้าที่นี่วนไปก่อนครับ รอเวลาอีกแป๊บหนึ่งเขื่อนเปิดตอนหกโมงเช้าครับ หกโมงเช้าแล้วครับทุกคน เราขึ้นไปบนเขื่อนกัน ถึงแล้วครับ ที่นี่เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายก วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวและสูดอากาศบริสุทธิ์กันที่เขาช่องลมครับ อากาศยามเช้าบนสันเขื่อน สดชื่นมากจริงๆครับ
ไม่ต้องถามเลยนะครับวันนี้ว่าง่วงไหม ตื่นเช้ามาก ง่วงมาก แต่ก็คุ้มค่ากับการตื่นเช้านะครับ อากาศสดชื่นมากๆ วันนี้ตื่นตั้งแต่ตีสาม ขับรถมาที่เขื่อนขุนด่านปราการชลครับ จังหวัดนครนายกนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาช่องลมกันครับ คุณจะได้เห็นเขาช่องลมในเวอร์ชั่นที่ เป็นหน้าฝนนะครับ อากาศดีมากๆนะครับ เย็นสดชื่นสบาย นี่ครับทุกคนดูหมอก
และทริปนี้เป็นครั้งแรกที่ผมออกเดินทางมาคนเดียว มาคนเดียวก็เที่ยวได้ ไม่ยากเลยครับ การเดินทางขับรถมาจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งครับ กะเวลามาให้ถึงหกโมงเช้าพอดีนะครับ เพราะทางขึ้นมาบนเขื่อนเขาจะเปิดให้เราขึ้นมาได้ตอนหกโมงเช้า ถ้ามาถึงก่อนเวลาก็จะเป็นเหมือนผมครับ เรือมาถึงแล้วไปขึ้นเรือกันครับ
ครับลูกค้าเข้ามานั่งตามเสื้อเลยนะครับ
ให้มาเช้าๆ เพราะการไปเที่ยวเขาช่องลมนั้น อากาศจะดีมากในตอนเช้าๆ ไม่ร้อนครับ พอเราขึ้นมาถึงบนเขื่อนแล้ว ก็จะเห็นที่จอดรถ และตรงนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการเรือท่องเที่ยวอยู่ครับ ถ้าเรือเหมาลำ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ แต่ถ้าเราจะแชร์กัน ก็รอให้คนมาครบจำนวนได้ครับ ซึ่งผมก็รอจอยกันกับเพื่อนร่วมทางประมาณ แปดถึงเก้า คนครับ คนละ สองร้อย บาทเท่านั้น รอไม่นานด้วยครับ แป๊บเดียวคนก็มากันเต็มลำแล้วครับ เราเริ่มต้นการเดินทางโดยนั่งเรือจากในเขื่อนออกไปยังสถานที่แรกที่เขาเรียกกันว่าต้นน้ำก่อนนะครับ ระหว่างการเดินทางสองข้างทาง มีทิวทัศน์ที่สวยงามโอบล้อมด้วยภูเขาและต้นไม้ที่เขียวขจี ดูแล้วสดชื่นสบายตา จนละสายตาไม่ได้เลย สำหรับเขื่อนขุนด่านปราการชลนั้น เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมาเยือนให้ได้นะครับ เมื่อมาเที่ยวนครนายก ไม่มีทางที่จะไปไม่ถึง เพราะถนนทั่วทั้งจังหวัดล้วนมีป้ายชี้มาที่นี่ทั้งนั้น เขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นเขื่อนคอนกรีต อัดบดยาวที่สุดในโลก มีความยาวรวม สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมตร ความสูงจากจุดสูงสุด เก้าสิบสาม เมตร ความจุน้ำมากถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร เขื่อนขุนด่านนี้เป็นเขื่อนซึ่งรองรับน้ำมาจากด้านบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ทางน้ำตกเหวนรก ก่อนเก็บกักและผันระบายลงสู่แม่น้ำนครนายก โดยอดีตการก่อสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ มีเขื่อนขนาดเล็กเรียกว่าเขื่อนคลองท่าด่าน แต่ไม่สามารถหยุดยั้งปัญหาน้ำท่วมได้ กระทั่งมีการสร้างเขื่อนใหม่ทับของเก่า กลายเป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนี่เองครับ น้ำจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนขุนด่านปราการชล ยังเป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับการผลิตน้ำประปา และการปล่อยน้ำจากเขื่อนจะช่วยผลักดันน้ำเค็มที่จะลุกเข้าสู่แหล่งน้ำธรรมชาติในช่วงฤดูแล้งได้ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลา และแหล่งประมงน้ำจืดขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มรายได้ให้ราษฎรได้อีกทางหนึ่ง นอกจากการตอบความสนองความต้องการในการใช้น้ำในภาคเกษตรกรแล้ว เขื่อนขุนด่านปราการชล ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดนครนายก ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาชมความยิ่งใหญ่ของเขื่อน รวมถึงการทำกิจกรรมนันทนาการต่างๆ รอบบริเวณพื้นที่เขื่อน โดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ อาทิเช่น การเดินป่าท่องไพร การล่องเรือสู่น้ำตกเหวนรก การเล่นกีฬาทางน้ำที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เช่นเรือใบ วินเซิร์ฟ พายเรือคายักเป็นต้น เขื่อนขุนด่านนี้สร้างขึ้นตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า ส่วนชื่อขุนด่านปราการชลก็มาจากชื่อของขุนหาญพิทักษ์ไพรวัลย์หรือขุนด่าน เพื่อเป็นการเชิดชูวีรชนของนครนายกในสมัยกรุงศรีอยุธยาครับ เราล่องเรือออกมาจากท่าเทียบเรือในตัวเขื่อน โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ก็จะถึงที่หมายจุดแรกครับ นั่นคือต้นน้ำนั่นเอง ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้ว ถึงแล้วครับจุดแรก ต้นน้ำที่นี่เป็นช่องเขาตามธรรมชาติ ยามน้ำลดระดับจะเผยความงามของวิวทิวทัศน์ ทุ่งหญ้าบนเนินเขา กว้างไกลในสองฟากฝั่ง
ตรงนี้คือต้นน้ำนะครับ ทุกคนที่แรกที่เรือจอดนะครับ ก่อนที่จะไปตรงเขาช่องลมนะครับ
มีลำธารน้ำไหลมาจากต้นน้ำในผืนป่าใหญ่ก่อนไหลลงสู่เขื่อนขุนด่าน
หน้าฝน หญ้าสวยมากครับ และนี่ครับเปียกหมดเลย
นี่ครับ ภาพที่อยู่ตรงหน้า คุ้มค่ากับการตื่นเช้ามาเจอจริงๆครับ
ว้าวสดชื่นมากเลยครับ
เดินขึ้นไปยืนบนโขดหินสูงๆแล้วมองลงมาตรงผืนหญ้าที่เขียวขจีและกวาดสายตาลงไปยังลำธารที่อยู่ด้านล่างนี้มันช่างงดงามเหลือเกินครับในลำธารที่น้ำไหลพลัดพลิ้วเต็มไปด้วยโขดหินน้อยใหญ่ที่แม้จะละเกะละกะแต่กลับดูมีเสน่ห์ตามธรรมชาติที่สรรสร้างขึ้นมาให้เราได้ไปยืนโพสท่าเท่ๆบนก้อนหิน ตรงนี้ขอย้ำนะครับโปรดใช้ความระมัดระวังในการขึ้นบนหินให้มากนะครับ
แค่ต้นน้ำตรงนี้ก็เขียวขจีมากๆเลยครับในช่วงหน้าฝนสดชื่นมากๆครับ
บริเวณต้นน้ำมีทางเดินลัดเลาะขนาบข้างไปกับลำธารอย่างสวยงามเมื่อเดินลึกเข้าไปตามทางจะมีเวิ้งลำธารโค้งเป็นรูปตัว เอส เช่นเดียวกับบริเวณปากทางใกล้จุดจอดเรือก็เป็นโค้งน้ำรูปตัว เอส จนถึงเนินเขาเหมือนกันช่วงหน้าฝนจะมีน้ำตกเล็กๆไหลลงมาจากต้นน้ำในผืนป่าใหญ่เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจซึ่งต้นน้ำมีหลากหลายมุมให้เราเลือกถ่ายรูปกันได้ตามใจชอบครับ และบรรยากาศแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงประเทศประเทศหนึ่งเลยครับ
เหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์เลยครับสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย ดูหมอกยามเช้าตรงนู้นครับทุกคน หมอกหนามาก นี่นะครับช่วงต้นน้ำน้ำที่ลงมาจากเขานะครับ แล้วก็จะลงไปสู่เขื่อนขุนด่านนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงต้นมันนะครับ มีสีขุ่นมัวเล็กน้อยนะครับ
หลังเที่ยวบริเวณต้นน้ำจนอิ่มเอม เมื่อถึงกำหนดเวลาที่เรือนัดหมาย เราก็เดินกลับไปนั่งเรือต่อ ไปยังจุดที่สองครับ นั่นคือเขาช่องลม ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของกิจกรรมล่องเรือ เที่ยวเขื่อนขุนด่านในทริปนี้ครับ ถึงเรือแล้วครับ ขึ้นเรือไปต่อกัน ระหว่างนั่งรอสมาชิกกลับมาจนครบ ผมก็ได้พูดคุยกับพี่คนขับเรือ และพี่แกยังให้ข้อมูลต่างๆ เพิ่มเติมอีกด้วยครับ
พี่เดี๋ยวเราไปตรงไหนต่อครับ
เดี๋ยวไปที่เขาช่องลมอีกที่ครับ
อ๋อปกติจอดตรงนี้สี่สิบ
ครับสี่สิบนาที
แล้วไปจอดตรงนู้นอีก
ก็สี่สิบเหมือนกัน
สี่สิบ
แต่พอเนี่ยผมให้ห้าสิบวันธรรมดา
อ๋อ วันช่วงวันธรรมดาคนก็จะ
อ่าคนน้อย อันนี้ผมให้ห้าสิบนาทีเพราะว่าเป็นวันธรรมดา
ไม่ต้องรีบมาก
แต่ว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ผมก็ให้แค่สี่สิบ
อ๋อ
แล้วแต่อารมณ์ <laughs> แต่ก็ไม่เคยให้ต่ำกว่าสี่สิบ
ครับ แล้วทำไมตรงนั้นเขาถึงเรียกว่าเขาช่องลมอ่ะ
ตรงนู้นนะครับ
ใช่ครับ
เขาช่องลมอยู่ มันเป็นแค่ ที่เขาเรียกกันคือเป็นน้ำตกเขาช่องลมคือว่ามันลมมันจะแรงเฉพาะช่วงหน้าหนาว
อ๋อ
เพราะลมตัวนั้นจะแรงมาก ลมมันออกเขามา เราเรียกเรียกเรียกเขาช่องลม
แล้วเขาค้นพบมานานยังครับ
ก็ตั้งแต่ทำเขื่อนเปิดใหม่ๆ
เกิดมา เกิดใหม่ๆแต่ว่าคนเพิ่งรู้มาตอน
ใช่ คนเพิ่งมารู้มาประมาณสักสี่ห้าปีแหละ
สักสี่ห้าปี
ครับ
โอเค
เพราะช่วงที่ว่าเรือวิ่งอ่ะมันยังไม่มีพวกโทรศัพท์พวก สมาร์ทโฟนแบบนี้
อ๋อครับ
มันเป็นแค่พวกปุ่มกด <laughs> มันส่งอะไรไม่ได้
บอกโซเชียลคนก็จะรู้กันเยอะนะ
<laughs> พอมันเข้าโซเชียลมันมันก็ดังอะไรเนี่ย
ครับ ช่วงช่วงเวลาไหนน่ามาที่สุดช่วงประมาณนี้ใช่ไหม
มันแล้วแต่ ลูกลูกค้าที่จะมาเที่ยวครับ เพราะเขาผูกกลุ่มว่าเรือนี่มันวิ่งได้ทั้งปี
อ๋อ
วิ่งตลอดปีคือว่าเราไม่ได้กะเกณฑ์ว่าจะเป็นหน้าไหนหน้าไหน
ก็มาได้ทุกวัน
ลูกค้ามาได้ทุกหน้า
ครับ
ก็มันจะเป็นที่ว่าช่วงที่ไม่ค่อยมีลูกค้าช่วงก็เดือนประมาณสักมีนา
อ๋อครับ
มีเมษาเมษานี่ก็พอมีครับมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยครับไม่นะ พอขึ้นเดือนพฤษภาถ้าฝนดีมันก็เริ่มบูมเริ่มจะบูมละคนจะลูกค้าจะมาเที่ยวพวกไอ้ทุ่งหญ้าเขียว ก็จะมีเขาช่องลมกับต้นน้ำตัวนี้แหละครับ
ช่วงไหนสวยสุดกับช่วงหน้าฝนเหรอ
สวยสุดหรือยังไง
ใช่ครับหรือว่าสวยคนละแบบ
มันมันคนละแบบครับ มันไปตามธรรมชาติเขาแล้วแต่ ถ้าช่วงเดือนตุลาไปแล้วก็จะเป็นช่วงน้ำตก
อ๋อ
เข้าน้ำตกได้สามที่
อ๋อครับ
แต่ถ้าว่าเป็นช่วงหญ้าเขียว ทุ่งหญ้าเขียวเราก็จะเข้าได้สองที่คือต้นน้ำกับเขาช่องลม
ได้งั้นก็มาได้ทุกทุกช่วง <laughs> สวยคนละแบบ
ได้ได้ทุกช่วงครับ แต่ว่าบันไดมันก็จะเดินไกลหน่อย
ครับ
เพราะตอนนี้บันไดมันก็เหลืออยู่แค่ร้อยกว่าขั้น
อ๋อน้ำมันขึ้นอ่ะนะไม่ต้องเดินเยอะ
ครับเพราะน้ำขึ้นแต่ถ้าถ้าสุดๆแล้วคือเคยเดินแล้วก็ประมาณอยู่ที่เกือบสามร้อยขั้นครับ
อ๋อ
หลังจากจุดแรกเสร็จแล้วเรือจะพาเราแล่นกลับเข้าไปในอ่างเก็บน้ำอีกฝั่งและยังคงเช่นเดิมครับนอกจากพื้นน้ำที่สวยงามแล้วสองข้างทางยังคงขนาบข้างไปด้วยวิวทิวทัศน์ที่เขียวขจีของแนวไหล่เขาเป็นลอนลูกระนาดขนาดยักษ์ช่วงล่างน้ำท่วมถึงเป็นทุ่งหญ้าสีเขียวอ่อนช่วงบนน้ำท่วมไม่ถึงเป็นป่าไม้ที่สมบูรณ์สีเขียวเข้มดูเพลินตาจนละสายตาไม่ได้เลยครับ จากต้นน้ำจุดแรกเราใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ก็นั่งเพลินๆไปกับบรรยากาศธรรมชาติสองข้างทางนะครับแป๊บเดียวใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้เรือก็ได้ชะลอความเร็วลง เข้าสู่จุดเทียบจอดตรงเขาช่องลมเราถึงแล้วครับทุกคน เขาช่องลมกับบรรยากาศสายน้ำลำธารกลางหุบเขา จากท่าขึ้นเรือเขาช่องลมเดินลึกเข้าไปในป่าประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะพบกับน้ำตกเขาช่องลมไหลชุ่มฉ่ำอยู่ท่ามกลางผืนป่าใหญ่แต่ช่วงหน้าฝนเราจะเดินเข้าไปได้แค่เพียงสองร้อยเมตรเท่านั้นครับทุกคนและนี่ก็คือเสน่ห์ของเขาช่องลมที่มีความสวยงามในช่วงหน้าฝนทำให้เราสามารถล่องเรือเข้าไปชมความสวยงามใกล้ๆอันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ได้ เขาช่องลมได้รับฉายาว่าเป็นกรีนแลนด์ของเมืองไทย ในที่ราบระหว่างช่องเขามีลำธารน้ำใสไหลเย็นที่ต้นน้ำไหลมาจากน้ำตกเหวนรกในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ในลำธารมีโขดหินก้อนน้อยก้อนใหญ่จำนวนมาก เช่นเดียวกับลำธารที่ต้นน้ำครับ แต่ที่นี่มองด้วยตาแล้วดูจะมีจำนวนก้อนหินที่เยอะกว่า และมีก้อนหินใหญ่ๆ อยู่เยอะมากเลยครับ บริเวณเขาช่องลมมีมุมให้ถ่ายรูปหลากหลายจุด ทั้งมุมทุ่งหญ้าป่าไม้สายน้ำลำธารโขดหิน โดยเฉพาะก้อนหินใหญ่กลางน้ำที่ถือเป็นมุมมหาชน มุมยอดฮิตของนักท่องเที่ยว ที่ดูสวยงามทั้งในมุมที่ลึกเข้าไป และหรือในมุมที่มองย้อนกลับออกมาครับ เขาช่องลมคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก สายท่องเที่ยวธรรมชาติไม่ควรพลาด จริงๆแล้วเราสามารถมาเที่ยวได้ทุกฤดูเลยนะครับ แต่ที่นี่สำหรับผมแล้วส่วนตัวคิดว่าช่วงเวลามาเที่ยวเขาช่องลมที่เหมาะที่สุด ก็คือช่วงหน้าฝนครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปจนถึงตุลาคม จะได้บรรยากาศของความเขียวขจี น้ำในลำธารมีเยอะ จะสวยมากๆครับ ส่วนเวลาเราควรมาตั้งแต่ หกถึงแปดโมงเช้าครับ เพราะจะได้มีโอกาสเห็นสายหมอกและอากาศไม่ร้อน ส่วนนักท่องเที่ยวบอกเลย ถึงแม้เราจะมาแต่เช้า คนมาเที่ยวก็ไม่น้อยเลยครับ เพราะทุกคนคิดเหมือนกันหมด มาแต่เช้าจะได้ภาพสวยๆ ส่วนช่วงเวลาหลังเก้าโมงเช้าไปแล้ว นักท่องเที่ยวเยอะมากสุดครับ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุด มากันจนที่จอดรถไม่พอเลยครับ ดินแดนแห่งความเขียวขจีนี้มาเที่ยวในช่วงหน้าฝนยิ่งใช่เลยครับ ได้เห็นความเขียวขจี และสายน้ำในลำธารที่มีเยอะมากเป็นพิเศษมากกว่าฤดูอื่นๆ ซึ่งจะมีความแห้งแล้งและอากาศจะร้อนโหดขนาดไหน เพราะฉะนั้นเที่ยวที่ไหนควรเลือกเที่ยวให้ถูกช่วงจังหวะ เวลา และฤดูท่องเที่ยวของสถานที่นั้นๆด้วยครับ จึงจะได้เห็นภาพความสวยงามในแบบที่เราควรจะได้เห็นจริงๆ
นี่นะครับทุกคนเขาช่องลมถึงแล้ว อยู่ด้านหลังของผมเอง สุดยอดเลยหน้าน้ำ น้ำเยอะมาก อากาศเย็นสดชื่นสบาย แต่ว่ามาเที่ยวช่วงหน้าฝนเนี่ยเพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า มันลื่นมากครับ มีทั้งโคลนทั้งน้ำ ทั้งดินทั้งหญ้าอะไรเต็มไปหมด ยิ่งเดินบนโขดหินเนี่ยต้องระมัดระวังไปอย่างสูง เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเป็นเช่นผมได้ ลื่นล้มแล้วครับ ได้เลือดเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ คุ้มค่ามาก เราต้องมีความระมัดระวังกันมากขึ้นนะครับ มาเที่ยวในช่วงหน้าฝนลุยกันต่อ ไป ที่นี่นะครับเขามีฉายาด้วยนะครับ ที่นี่เขามีฉายาว่า Jurassic Park เมืองไทย เหมือนไหมครับ เหมือนในหนังเรื่อง Jurassic Park ไหม มีทั้งโขดหิน มีทั้งน้ำ มีทั้งภูเขา มีทั้งต้นไม้ เหนื่อยเหมือนกันนะครับทุกคน เริ่มเหงื่อออกแล้ว ตอนนี้เริ่มมีแดดแล้ว ขนาดหน้าฝนนะครับ ผมเริ่มมาลงเรือตอนหกโมงครึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงสิบห้าแล้วครับ เหลืออีกยี่สิบ เหลืออีกประมาณสิบนาที เดี๋ยวคนเรือรอรับกลับแล้ว ลื่นมากเลยครับทุกคน ใครมาเที่ยวหน้าฝนนี่ต้องระมัดระวังอย่างสูงนะครับ พื้นลื่นมากๆ
ได้เวลากลับไปที่เรือตามเวลานัดหมายแล้วครับ เราใช้เวลาเที่ยวรวมทั้งสิ้นประมาณสองชั่วโมงครับ เขาช่องลม ดินแดนสีเขียวใกล้กรุง อีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะสำหรับการมาฟอกปอด ฟังเสียงธรรมชาติเป็นอย่างยิ่งครับ แนะนำเลยครับ ทุกคนต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ฝากทุกคนติดตามช่อง Boy Next Day ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Boy Next Day กันด้วยครับ บาย ชีวิตผมวันๆก็งี้แหละครับ